ตักคาย
Check it out for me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  what's us on the floor. สำหรับผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ให้ด้วยนะครับ และติดตามการสตรีมของผมได้ที่ sooflight dot com ครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ ขอเวนเพื่อน ขอเวน ขอเวนขอร้อง เฮ้ยขอเวนหยุด ขอเวนขอเวนหยุดหยุดเฮ้ยพ่อมึงตายเหรอมึงได้ยินไม่ได้ไอ้เหี้ย
ใครอ่ะ
โอ้แม่งไม่รู้ด้วยว่าพิมมี่มาทางนี้ รู้แล้ว ตอนแรกไม่รู้ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยแล้วปลาแม่งเด้งกลับมาเฉยเลยครับ โอ้ย อุ้ยเอา
เอ้ยเอ้า
โอ้โหเฮ้ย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 โอ้โจโจไปควักมีดแม่งถามมีดมัดมือไปเฮียไอ้เฮียเฮียไม่เล่น ไอ้เฮียแม่งให้เกียรติเฮียแม่งเฮียไม่ให้เกียรติคืน
กวนตีนขมับแม่ง
หมายถึง ดี เอฟ เอ็ม ใช่ไหม มันเล่นด้วยกัน
อุ้ยอู้แฟนดีจัดเอาเลย แหม ฉีกเป้า
หนึ่ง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 
เมียติเมียติสบายเลย
Up for the one v one now. To potentially close out the map.
อุ้ยนิ่ง
Where could
นิ่ง
be?
โอ้โหเฮียคิรัวบ้าจัด
Doesn't budge. Pros do not fake.
เรียบร้อยแม่งแม่งแม่งไม่เอาครึ่งนี้เสร็จละเสร็จรัวละ เฮ้ยรัวรัวรัว รัว
Surely you peek. But no!
รัว
Might not have been heard, and Jinboong just sticks it all the way through.
Oh, oh.
It ends like this.
โอ้โห แม่งอ่านอ่านอ่านขาดเลยคือแบบ
นิ่งมันหลุดเพื่อน
I got you bro
สิบหก น่าสนใจครับ
เฮ้ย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 
หลอกได้แต่ว่าเขาไม่เชื่อดิ
ไม่ตายนะ
ไม่มียิงพลาดไม่มียิงพลาดอยู่แล้วทารอนยี่ห้อเนี้ย สวย กูเก่าเฮ้ยเก่าจัด เฮ้ยเฮ้ย
เก่าสัตว์อะกูไม่หลบกูไม่กลับกูจะอยู่ที่นี่
เฮ้ยโอ้โหกูเก่า และกูเก่าจัด
ขอให้คุณโชคดี
กูไม่อยากคุยกับผู้ชายเลยโอ้ยสวย
면접 시작할까요? 자기소개부터 해주세요.
เฮ้ยเชือกมันไม่อึดอัดไปหน่อยเหรออย่างนั้นน่ะเฮ้ย เฮ้ยอึดอัดไป โอ้โห โอ้โหโถ่เอ้ยไม่ต้องห้อยก็ได้
잘 따라오긴 하셨으면 좋겠네요.
โอ้ไม่ต้องคล้องคอรุ่นเนี้ย เธอคือดุ้งอุ้ยอุ้ย โอ้ฉาก
ไหนไหน
โอ้ขอถ่ายรูป ขอเต้น เฮ้ย drop your pants นี่คืออะไรอ่ะ ฮะ เฮ้ย เอาแม่งเลยละกันไอ้เฮียมาดิ ลุยเลย
저 완전 체인 멤버인데. 자, 저 팬티에 사인해 주세요.
저기요! 사랑해요, 박민정! 당신 없이 못 살아!
ไอ้เหี้ย drop your pants เลยละกัน
คำว่า วี เอส มันหมายความว่าไงวะ
Versus
Versus แปลว่าอะไร
Versus คล้ายๆไวรัส Versace on the floor
ตัดคาย
Check it out for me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  Versace on the floor อ๋อร้องเพลงเหรอเนี่ย อันนี้มึงร้องเพลงใช่ไหม
ของดาวผ่านเนื้อเหรอเนี่ย เออโธ่ ของคุณต้องมาไงเพื่อน
มันร้อง versus เหรอ
เอา ไอ้เหี้ย มันร้องว่า Check it out for me for me for me Versus
ไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ไม่มันไม่ใช่ลงท้ายด้วย versus อ่ะไอ้ยี่บูนบอก versus จีซัสอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยกูร้องตอนไหนนะจีซัสอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว versus
อันไหนมาลองใหม่ดิ
Check it out for me for me versus on the floor
สีสีผมก็ชอบเหมือนกันออกมาแต่ยิงถ้าเมื่อกี้เป็นทางด้านของ
หูแฟดดีว่ะเฮ้ยเฮ้ยดูพี่ โอ้แม่งรถทรงจัดอ่ะ
ไม่มันหลบไปแล้วเว้ย
แม่งรถทรง พี ดี ซี จัดอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรไม่เอาอย่างนี้ดิ ทารอนดิว่าช่วงนี้ไม่ค่อยชอบหน้าเจสันมาแย่งความรักกูไป ต่อให้ไม่มีเจสันเว้ย เชื่อกูดิ ไอ้เหี้ยยิงตัวบอลตัวเอง เออฮาดีว่ะ มึงเคยดูบ้านนักเตะซี่หลุมยี่อ่ะรวมพลังอ่ะแล้วเตะลูกสุดท้ายอ่ะเม็ดเดียวแตก ไปเลยเฮ้ย เฮ้ยพี่มี่กลับหัวลางไม่ดีแล้ว
ลางไม่ดีอีกแล้ว
Last player standing.
You want to play? Let's play.
โกเหรอกูว่าสูงไปว่ะไอ้เหี้ย
Switching sides.
กูว่าโกสูงไปว่ะประตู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  เว้ยเอ้ยแม่ง
Spike down.
ช้าเกินไอ้หนุ่ย โอ้ย
Last player standing.
โอ้โหแม่งสองคนเลย
ตอนนี้ถูก
มาแล้วมาแล้ว
แล้วจังหวะนี้ครับ
เอาตัวจริง
ยิงทุกตัวแล้วไม่ต้องห่วงยิงทุกตัวแล้วตอนนี้
นึกว่าจะไหลมาอีกนึกว่าจะไหลมาอีก
ยิงทุกตัวที่ที่เห็นตอนนี้เรียนไปทานไม่ต้องห่วงแล้วตัวไหนเฟกเอาเรียนไปทานอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาดีๆสองลูกกันนะ
มึงเคลียร์เฮียอะไรเนี่ย ตอนนี้มันเฮียเอาแล้วเข้าซีไปแล้วแบบงงๆยังไงเอ่ยแล้วตัวเอ้ยเฮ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 ้ยมึงเห็นไอ้จักรมึงเห็นเว้ย กูไม่เชื่อว่ามึงไม่เห็น กูขนลุกเลยช็อตอย่างเงี้ยคืออะไรวะ มันเดินโค้งไม่ใช่ตัวปลอมด้วย ไม่ใช่อ่ะ กูเสียตีด้วยไอ้จักร พี่มาพี่มาเต้พี่มา เอานี่พี่พี่พี่ได้พี่ได้ What
เฮ้ยพี่เป็นตัวนึง
One enemy remaining.
Holy เข้าไงวะไอ้เหี้ยหนังบินขึ้นตีนนี่ กูอยากเลิกเล่นเกมเหี้ยที่ไหวสัตว์เอ้ย กูไปไหนอะฮัลโหลแชทกูหายไปไหนอะ เฮ้ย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 
เฮ้ยนุ้ย
ไอ้ตัวกูหายไปไหน กูหายไปไหน กูพร้อมเล่นเต็มที่เลยกลับมาตัดมาอีก
ไอ้นี่ตัวนะ
ใครยิงดีสุดวะเพนัลตี้
กลางตกกลางเพื่อน
ได้เต็มเต็ม
อะไรวะ
อ่า
Last player standing.
อะไรวะอะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะ ผมไม่เห็นมองไม่ทัน
I know.
Best they can, and uh, let's give it up for these athletes tonight, ladies and gentlemen.
ก่อนจากกันนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนะฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับผมก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับ